ภาพบรรยากาศนะมันบรรยายเองเด้อพี่น้องเด้
เรียนเชิญนะครับมาร่วมบุญกันมาส่งน้ำพระด้วยกันนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
อ ถ้าคำว่าเว้าไปก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้ยินเด้อ
ร้านค้านะครับ วันนี้คณะผ้าป่าสามัคคีไทยลาวนะครับเดินทางจะเริ่มเดินทางวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็วันนี้ นำองค์พระประธานพรหลวงพ่อพระประธานพรมาได้ ส่งน้ำกันนะครับ ก็เรียนเชิญมานะฮะไม่ต้องเอาน้ำอบอะไรมานะครับที่ท้ายรถเรามีน้ำอบ พร้อมไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ
เดินบอกหาน้องๆที่ตรงนู้นแล้วก็ มือเรียกได้นะครับ มาร่วมกัน วันนี้เรานำหลวงพ่อองค์พระประธานพรมานะครับบอกบุญกันเราเข้ามาร่วมกันนะครับส่งน้ำ
เข้ามาในตลาดเด้อพี่น้อง
ในเรื่องในเทศกาลเขาเรียกว่าปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นี่เองนะครับ ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้เรานำบุญมาฝากเดี๋ยวมาส่งน้ำพระกันนะครับ
ซื้อทาน ไปซื้อที่พวก
เชิญเลยนะครับ
สงน้ำผ้าเลยครับสงน้ำผ้าเลยด้วยครับ
เชิญเลยนะครับเรียนเชิญนะครับมาส่งน้ำองค์หลวงพ่อประทานพรนะครับรับก่อนต้นศักราชนะครับปีใหม่สงกรานต์ไทย
ไปเลยครับ
ท่านท้ายรถเลยนะครับบอกน้องๆร่วมบุญกันแล้วนะครับ จะ ในต้น หรือจะหยอดตู้ก็ได้ ทำบุญอธิษฐานส่งน้ำพระด้วยกัน ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับพี่น้องชาวชุมชนหรือว่าซอย ตรงนี้วันนี้ขออนุญาตสักนิดทำให้การจราจรอาจจะติดขัดสักนิดหนึ่ง เอาแนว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 เอารอก่อนคันหน้าอย่าไปเร็วนัก เดี๋ยวสัญญาณขาดขอบพระคุณครับพี่วันนี้ขอให้ขายดิบขายดีนะครับที่ร่วมบุญกัน เรียนเชิญนะครับมาส่งน้ำพระองค์หลวงพ่อประทานพรนะครับ วันนี้เรานำองค์หลวงพ่อประทานพรท่านจะไปถึงฝั่งลาวเลยเราได้ส่งน้ำท่านก่อน ทำก่อนใครเลยก่อนใครเพื่อนเปิดศักราชไม่ต้องรอ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ไปเอามาให้พี่เลยพระ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้ เรียนเชิญนะครับร่วมส่งน้ำร่วมกัน ก็จอด
เอาวงเดียวเหรอ ครับ
นี้ที่รถคันหลังนะครับเมื่อท่านทำบุญ100 บาทเดินไปที่รถที่มีพระมานะครับเรารับองค์ หลวงพ่อโสธร เดี๋ยวไปบอกเลยรับได้นะครับใครที่ทำบุญแล้ว100 บาทนะครับ เราจะมี คนที่นั่งนำ องค์ หลวงปู่ทวดนะครับมีหลวงปู่ทวดมาแจกนะครับ
อันนั้น
ถ้าท่านทำบุญไปแล้ว100เดินไปสะกิดที่ข้างหลังเลยนะครับเรามีหลวงปู่ทวดมาแจกทุกท่านนะครับ100
เท่า เท่าแก่แล้ว
บาทมารับหลวงปู่ทวดเลยนะ100
ครับ
บาทนะครับมารับองค์หลวงปู่ทวดได้เลยอยู่ที่ท้ายรถนะครับคันนี้ที่มีพระอยู่นะครับมาร่วมส่งน้ำพระด้วยกัน ดนตรีม่วนๆถ้าอยากมาร่วมสนุกกับเราเรียนเชิญด้วย
ถ้าก็ใส่100พอเด้อ ยินบ่พวกใครก็ใส่ 100 เขาจังซ่องผ้าให้เขา
วันนี้ทำบุญร่วมกับเรา 100 บาทครับรับองค์หลวงปู่ทวดไปหนึ่งองค์นะครับรับหลวงปู่ทวดไปหนึ่งองค์ มีเยอะนะครับมีมาไม่เยอะ ถ้าท่านช้าเดี๋ยวหมดนะมีหลวงปู่ทวดนะครับมาแจกกัน แล้วเดี๋ยวส่งน้ำพระด้วยกันนะครับกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับรถที่กำลังวิ่งเข้าวิ่งออก นะที่ทำให้การจราจรวันนี้อาจจะติดขัดสักนิดหนึ่ง วันนี้นำบุญมาฝากบรรดาพี่น้องนะครับ เมื่อทำบุญแล้วเดินมาที่ท้ายรถคันหลังนะครับด้วยกัน ส่งน้ำพระด้วยกันนะครับ แล้วขอเลยนะครับองค์หลวงพ่อประธานพรนะคันนี้นะฮะคันที่มี
ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปส่งน้ำพระกันด้วยนะครับแล้วก็ บอกเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วตองไม่มีอะไรไม่มีกูจะ
นึกเลยว่าไม่กลัวจนรู้ว่า จะจน
ถ้าซ่องไปใส่เงินได้บ่แห้งอีก โอ้ยตายแล้วบ่ได้เตรียม
เขาใส่น้ำกันนะนี่
มันจะมีซ่องใส่เงินนำก็มี
อย่าลืมนะครับร่วมบุญแล้วมาส่งน้ำพระครับมาส่งน้ำพระด้วยองค์หลวงพ่อประทานพรนะครับขอพรนะครับ ขอพรจากองค์หลวงพ่อนะครับด้วยตัวเอง ถ้าซองมีไม่ทั่วถึงเรียนเชิญนะ ตอนนี้ถ้าซองไม่ทั่วถึงนะครับท่านมาส่งน้ำแล้วสตังค์ใส่ตู้ได้เลย ขอบคุณนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยต้อนรับศักราชใหม่สงกรานต์นะครับ
เดี๋ยว เสือ
มาขอพรองค์หลวงพ่อประทานพรด้วย เรามีน้ำเตรียมไว้ให้ท่านที่ด้านหลังแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่มีน้องๆบอกเลยสะกิดบอกขอสงน้ำพระด้วยกันหน่อยแล้วสตังค์อธิษฐานแล้วใส่ตู้เลย ถ้าใส่100 บาทแล้วสะกิดเลยนะครับเรา เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ด้านบนนั้นพร้อมจะ มอบเขาเรียกว่า ของขวัญ ต้อนรับศักราชสงกรานต์ปีใหม่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับมีหลวงปู่ทวด มีไม่เยอะนะครับมีมาไม่เยอะเพราะฉะนั้นบอกให้รู้ด้วยเดี๋ยวอาจจะ ถ้าท่านมาช้าอาจจะหมดก่อนนะครับ เราไม่ได้เอามาเยอะนะครับเรา มีเท่าที่ นำมาได้เท่านั้นนะครับวันนี้มาบอกบุญกันให้ร่วมกันส่ง เราขับชิดไว้นิดนึงนะครับเปิดให้รถได้วิ่งกันอย่างสะดวกด้วยนะครับแล้วก็อย่าทิ้งระยะห่างไกลมากเพราะไม่เรา
มาให้เราเนี่ยบอ ซื้อไม้มาให้เราเนี่ยบอ ฮะ
ไปไม่ถึงนะสัญญาณ
เดี๋ยวเข้ามากันจะจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
นะครับขอบคุณมากๆร่วมส่งน้ำแล้วและขอพรเลยนะครับองค์หลวงพ่อประทานพรนะครับ
ที่เขามาร่วมทำบุญกันเด้อ
เอาก็เชิญ
ซาซาก่อนซาซาก่อนซาซา บ่มีหรอก ฮะ เดี๋ยวไปใส่ ตรงนั้นก็ได้